ท้าวสหบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์พิศักดา กว่าปรปักษ์ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานในที่พรหม ควรแล้วจึงบังคม สุริบาลพระศาสดา ขอพรอันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร โปรดสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปัน สุธามาศอันรุจี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรมเทศนาและวาที ขอให้สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด ท้าวสหบดีพรหม